หัวใจของเราสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์เพิ่มความสัมพันธ์และการเป็นพี่น้องหัวใจของเราจะไม่มีวันไหว
เสียงแห่งการเชิญชวนได้เรียกร้องและศรัทธาที่พร้อมจะลุกยืนเราทั้งพ้องก็พร้อมจะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์